คณะศรัทธาญาติโยมทางไกล ได้ ส่งจตุปัจจัยส่งอาหาร มาถวายพระ สงฆ์ วัดป่านาคำน้อย <coughs> คุณสิริวัลคุณสุภาวดีอึ่งรังสีจังหวัดปัตตานี นายพระไทยวีระวิทยาเชษฐ์นางสาวสุชัญญยา อัฏฐากร สมทบถวายอาหารร่วมกับโรงครัววัดป่านาคำน้อยอีสานรถบ้านจังหวัดอุดรธานี นายแพทย์สุพิษกันชัยพร้อมครอบครัวจังหวัดพังงา นางสาวจุลาภรณ์ ประสังสิทธิ์ ทำบุญครบรอบอุทิศส่วนกุศลให้คุณป้าสุมิตรา บุญโรจน์ อันนี้ส่งปัจจัยเพื่อทำอาหารถวายพระ สองพัน บาท คุณอาระดา เล่บ้านเกาะกรุงเทพ อุทิศส่วนกุศลให้ คุณพ่อนรินทร์ คุณแม่ประนอมเล่ เร่บ้านสวน อืมเอา <coughs> ให้ได้บุญได้หลายศรัทธาญาติโยมลูกหลาน ทุกคน <coughs> แล้วก็หลวงพ่อก็ขึ้นด้อมๆไปดูงานที่เจดีย์ นี่แหละหลวงพ่อหน่อยก็ได้เสียสละ มาจากถ้ำกองเพลมามาดูมาคุมงาน มาคุมงานที่มันนอกเหนือจาก <coughs> สัญญา นอกเหนือจากสัญญาเจดีย์พิพิธภัณฑ์ คือตรงที่ ที่ที่สร้างเจดีย์มันเป็นที่เนินเนี่ยมันทุกสารมันเป็นเหมือนกับจอมปลวกเนี่ย มันเป็นโพนจอมปลวกใหญ่ <coughs> แต่นี่ก็เราก่อสร้างเขาก็สร้างที่ตรงจอมปลวกแต่นี้ทั้งตีนไหลของมัน ไหลของมันที่พร้อมที่จะทะลัก ดินพร้อมที่จะลักเข้าไปทำให้เจดีย์พังต่อไปภายภาคหน้า แต่เมื่อเราสร้างแล้วก็ควรจะทำให้ดีเพราะนั้นท่านหลวงพ่อหน่อยท่านก็เลย มาทำเป็นถนนหรือเป็นทำกำแพง ทำเป็นอะไร <coughs> ทำหลับกันไม่ให้ดินสไลด์นะ หลวงพ่อก็ไปดูเมื่อวานกำลังเทแผง เพราะนั้น <coughs> พระในวัดของเราก็ไม่ได้ไปทำงานอะไรก็ควรจะทำงานโยธานะ ดูๆช่วยๆกันนะลูกหลานนะ ออกไปมัดเหล็ก ไม่ใช่ไปทั้งหมดพระทั้งหมดของเราเป็นห้าสิบกว่าองค์ ออกไปวันละสิบองค์ก็ได้ <laughs> แบ่งกันบอกว่าสิบองค์สิบองค์ ก็ไม่หนักหนาอะไร เป็นการทำงานเป็นการเรียนรู้วิชา วิชาในโลกวิชามัดเหล็กเขาทำยังไงวิธีวิธี วิชาเทปูนเขาทำยังไง วิธีวางแบบเขาทำยังไงมันก็ต้องเรียนไปให้ได้รับรู้สับรับทราบนะ <coughs> ไม่ใช่ว่าเราจะเกิดมาแล้วจะจะเก่งแต่ทางเดียวมันก็ไม่ได้นะ หลวงพ่อเนี่ยเก่งทุกด้านนะแต่จะว่าไป หลวงพ่อเนี่ยเก่งทุกด้านมัดเหล็กก็ได้ ดัดเหล็กก็ได้ ตีแบบก็ได้เทปูนก็ได้ ฉาบก็ได้แต่ไม่เก่ง <laughs> แต่รู้ทุกอย่างนะแต่แต่ไม่เก่ง <coughs> แต่พอเห็นแล้วก็รู้ได้ ควรจะทำยังไง พอเห็นอะไรพอผ่านงาน ผ่านงานมาแล้วนะ <coughs> นี่แหละ หลวงพ่อเองอยากจะให้ ลูกหลานของหลวงพ่อนะ ต่อไปภายภาคหน้าก็จะได้เป็นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาเป็นหัวหน้าขึ้นมาก็จะได้รู้วิชาการงานทางภายนอกด้วยไม่ใช่ว่าทำอะไรมีแต่เขาต้มกินหมด <laughs> ผู้รับเหมาต้มกินหมด เออเขาเองไม่รู้ไม่รู้ภาษีภาษาพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง เออไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะนั้นเราต้องควรจะรู้เรื่อง บ้างตัวนี้เป็นอย่างนี้ตัวนี้เป็นอย่างนั้น ควรจะศึกษา <coughs> ก็จะศึกษากับใครควรจะปรึกษาใคร มันก็ต้องเรียนรู้นะพาลูกพาหลานนะ แต่ให้ดูดูให้ช่วยๆกันออกไปดูนะจะสุดแท้แต่จะออกไป วันแรกจะออกไปเป็นทีมทั้งหมดเลยก็ได้ต่อไปยังค่อยแบ่งเป็นงวดๆก็ได้ เพราะว่าต้องการนั้นเรื่องเหล็กแต่สรุปแล้วก็คือหลวงพ่อนี่ อยากให้มันเสร็จก่อนเข้าพรรษาเข้าพรรษากับวันที่สิบเอ็ดนะลูกหลานมิตรวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคม นี่กับวันที่ยี่สิบหกมิถุนาแล้วยังเหลือไม่กี่วัน อยากจะให้มันเสร็จก่อนพรรษาหลวงพ่อหน่อยกับท่านก็จะ ไปกลับไปถ้ำกองเพล ไปอยู่ ไม่ใช่ว่าจะมาแล้วละละละหลังจุดจุดนี้เพราะนั้นจุดนี้ก็เร่งเร่งซะ เร่งได้อยู่มันเร่งได้อยู่ ก็ควรจะเร่งช่วยๆกัน งานเร่งก็ต้องมีงานธรรมดาก็ต้องมี เรามาอยู่ด้วยกัน ถ้าว่างานเร่งก็เฉย งานไม่เร่งก็เฉย เป็นพระสรุปแล้วก็เป็นพระเฉยเมย เฉยทั้งหมดไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นเข้าเกียร์ว่าง เข้าเกียร์ว่างทั้งหมดไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะพระลูกพระหลานนะ เวลาเราทำงานก็ต้องทำ เวลาหยุดงานต้องหยุด เวลาเราภาวนาเราก็ต้องภาวนา ทำหน้าที่ภาวนาทำให้เต็มที่ เวลาทำงานเออเอาไปทำทำเต็มที่เลย มันต้องเป็นลักษณะอย่างนั้นนะลูกหลานนะ ณวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบหก มิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันนี้เป็นวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนแปดปีมะเสง พระในวัดของเราห้าสิบหกรูป ลงมาฉันวันนี้สี่สิบสี่งดฉันสิบสอง แล้วก็วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดนะลูกหลาน ยี่สิบเจ็ดมิถุนา หลวงพ่อคงจะได้ออกไป บิณฑบาตฉันเช้าที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี เขาทำบุญครบรอบ ครบรอบเจ็ดสิบสี่ปี ของโรงพยาบาลศูนย์อุดร วันนั้นลูกหลานศรัทธาญาติโยมพี่น้องชาวอุดรในละแวก พระสงฆ์จะออกบิณฑบาตพระสงฆ์เก้ารูป อาจจะมีพระติดตามด้วย นั่นแหละพี่น้องชาวอุดรก็เชิญ ทำบุญทำทานให้กับ โรงพยาบาล พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหายที่มาป่วยโรงพยาบาล บางคนก็ล้มหายตายจากที่โรงพยาบาลก็มี เพราะนั้นพวกเราที่เป็นลูกเป็นหลาน เป็นวงศาคณาญาติเป็นชาวพี่น้องอุดร ก็มาร่วมกันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณ ที่ล้มหายตายจากที่โรงพยาบาลอุดร ก็ดีเหมือนกันนะหลวงพ่อว่านะ แต่หลวงพ่อคงถ้าไม่มีอะไรก็คงหลวงพ่อก็คงจะได้ออกไปนะพรุ่งนี้เช้านะลูกหลาน วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกวัน วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เป็นวันศุกร์นะวันที่ยี่สิบเจ็ดเป็นวันศุกร์ แล้วหลวงพ่ออาจจะไปพักที่ถ้ำกองเพลนะ พอฉัน จังหันเสร็จที่ ฉันจังหันเสร็จที่ โรงพยาบาลแล้วหลวงพ่อจะไปพักถ้ำกองเพลสักคืนหนึ่ง วันที่ยี่สิบแปดเช้า หลวงพ่อคงจะบิณฑบาตฉันเช้าที่ถ้ำกองเพล พอมันห่างละ นานแล้วไม่ได้ไปถ้ำกองเพลบิณฑบาตฉันเช้าที่ถ้ำกองเพลสักวันหนึ่ง ฉันเสร็จหลวงพ่อก็จะกลับมา กลับมาเพราะมีนัด ทางญาติโยมทางกรุงเทพจะมาดูเจดีย์ เจ้าของทุนใหญ่ท่านจะมาดูเจดีย์พร้อมกับคณะ หลวงพ่อก็คงจะมาพบ กับคณะศรัทธาญาติโยมที่จะมา ดูเจดีย์ มาไปถึงไหนแล้วอย่างไรลักษณะอย่างนั้นละ เนี่ยอันนี้ก็เล่าก้าวพี่น้อง ทำกองเพลนะ น้องบัวลำพูเลย ในละแวกที่เคยมาพบมาเจอกันหลวงพ่อจะไปพบไปเจอกันวันที่ยี่สิบ ยี่สิบแปดนะลูกหลานนะวันเสาร์ที่ยี่สิบแปด หลวงพ่อจะไปพูดไปกล่าวให้ฟัง ก่อนเข้าพรรษาเนี่ยเราควรจะเตรียมตัวยังไงพี่น้องทำกองเพลหลวงพ่อจะว่างั้นนะ แต่เขาจะเขาจะทำความชั่วเขายังมีแผน เราจะทำคุณงามความดีสามเดือนนะเราก็ต้องมีแผนเหมือนกันนะ เราจะทำยังไง ถ้าใครจะงดบุหรี่ก็เริ่มเริ่มงดไว้ ไม่ ไม่ใช่ถึงวันนั้นวันนั้นจะงดทีเดียวมันงดไม่ได้นะ ต้องเริ่มงดไป แต่เนิ่นๆเราจะลดงดเหล้าก็เหมือนกันผู้ติดเหล้าติดสุราแต่งดไปแต่เนิ่นๆต้องวางแผนไว้แต่เนิ่นๆนะ เว้นเสียแต่ว่า ใจเด็ดเดี่ยวตัดขาดไปเลย มันก็ได้ไม่เป็นไรมันอยู่กับตัวเองทั้งหมดนั่นแหละ แต่เมื่อคืนนี้ก็เป็นวันพระนะลูกหลานวันพระสิบห้าค่ำ แรมสิบห้าค่ำแต่หลวงพ่อไม่ได้ลงมา โอ้หลวงพ่อครับขอพักผ่อนซะก่อนนะลูกหลาน พอตอนเช้าหลวงพ่อก็ได้พูดไปแล้วล่ะ พอตอนเที่ยง ก็ลงอุโบสถเสร็จหลวงพ่อก็ได้อบรม พระลูกพระหลานในที่ประชุมหลังหลังปฏิโมกข์ พระทั้งหมดมาลงอุโบสถเมื่อวานเจ็ดสิบเอ็ดรูปนะลูกหลาน ตามวัดสาขาวัดที่ใกล้ๆเนี่ยมาลงมาร่วมอุโบสถ ทั้งหมดเจ็ดสิบเอ็ดรูปเมื่อวาน หลวงพ่อก็ได้ พูดได้อบรมเรื่อง พระลูกหลานควรจะรู้ควรจะได้รับรู้รับทราบร่วมกันและก็อีกส่วนหนึ่ง เป็นช่วงที่สำคัญกับช่วงที่จะเข้าพรรษา สามเดือน ที่จะถึงไม่อีกไม่กี่วันข้างหน้า ควรจะทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน และวัดวัดไหนขาดเหลือขาดตกบกพร่องอะไร ในปัจจัยสี่ก็ช่วยๆกันดูกันนะหลวงพ่อก็ว่า ถ้ามีอะไรก็บอกมา เพราะว่าเราเป็นวัด วัดของเราก็ถือว่าเป็นวัดหลักเป็นวัดหลักให้กับลูกกับหลาน ถ้ามีปัญหา บอกมาบอกมา ให้พระในวัด ของหลวงพ่อ ในเมื่อวัดของพระหลวงลูกวัดของหลวงพ่อได้รับทราบจากหมู่เพื่อนมาเอา เสนอขึ้นมามาหาหลวงพ่อหลวงพ่อก็จะได้สั่ง การสั่งงานลงไปถ้ามีความจำเป็นจุดไหนอย่างไรขาดเหลือขาดตกบกพร่องจุดไหนมีความจำเป็นอย่างไร อันนี้การอยู่ด้วยกันนะ การอยู่ด้วยกันของพระสงฆ์ก็ไม่ใช่อยู่แบบเด่นๆดันๆต่างคนต่างอยู่ก็ไม่ใช่ มันต้องได้พึ่งพาอาศัยกันผู้น้อยผู้ใหญ่ <coughs> แต่ละวัดนะ นี่ก็คือการเป็นอยู่แต่ถึงยังไง เรื่องจิตภาวนาเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญ ถึงจะทำงานทำการยังไงก็เถอะแต่อย่าลืมจุดนี้ อย่าลืมความตายพูดง่ายๆ <laughs> มรณังเมภวิสติ อย่าลืมความตายของเจ้าของ ถ้าผู้ใดลืมความตายของเจ้าของนะจะหลงเจ้าของลืมเจ้าของนะ จะพยองพองตนจะถือว่าตัวเองเป็นคนบุคคลสำคัญเต้นแรงเต้นกา กระโดดโลดเต้น พอถึงคราว พญามัจจุราช จะเอากลับบ้านเก่าเท่านั้นนะ คอตกหน้าจ้อยง้อยเหงา แต่ เหมือนกับลิง พอลิงเนี่ยถ้าหากว่า อยู่ห่างไกลจากเจ้าของ กระโดดโลดเต้นนะ พอเจ้าของจับมา ไม้เลียวฟาดลงกับพื้นเปี้ยง <laughs> ลิง ลิงอยู่ตัวสั่นงอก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 กลัวกลัวไม้เลียวนะ เออ อันนี้ก็เหมือนกันนะ ถ้าอยู่ธรรมดากระโดดโลดเต้น ทอเจ็บไข้ได้ป่วยเท่านั้นนะ เป็นมะเร็งนะ คราวนี้ไม่รอดนะ จิตใจในสั่นงอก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 เลยแหละ เพราะอะไรเพราะ เราไม่ได้คิดไว้ก่อน <coughs> ถ้าคนที่คิดไว้ก่อนที่คนภาวนา คนทำใจคนภาวนาไว้ก่อน พอถึงวันนั้นมาเนี่ย มันก็เตรียมความฮึ <laughs> ได้เห็นแต่คนอื่นว่า เห็นแต่คนอื่นว่าข้าวเนี่ยถึงข้าถึงถึงคราวข้านะถึงคิวของข้าแล้ววะ คล้ายๆว่าถึงกับกลัวก็กลัวอยู่ แต่ก็ได้คิดไว้ล่วงหน้าไว้ก่อนแล้วนะ มันก็มีความกล้ามันก็มีความ ในตัวของตนเองอันนี้แหละ ให้พวกเราทุกๆท่านนะที่หลวงพ่อพูดทั้งนี้ทั้งนั้น เป็นแนวความคิดให้กับพวกเราทุกๆท่านเพราะว่าเป็นหลักธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้าเหมือนกันนะ ดูก่อนอานนท์ เธอระลึกถึงความตายวันละกี่ครั้งอานนท์ พระอานนท์ก็ตอบพระพุทธเจ้าว่า ประมาณวันละร้อยครั้งพระเจ้าข้า เอออานนท์ ระลึกถึงความตายวันละร้อยครั้งเธอยังประมาทอยู่นะ ต้องละถ้าผู้ไม่ประมาทนะต้องระลึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก ถ้าหายใจไม่เข้าแล้วก็ตายถ้าหายไม่ออกถ้าหายใจไม่ออกก็ตาย นั่นแหละจึงเป็นผู้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท <laughs> พวกเราลูกหลานพระลูกพระหลานศรัทธาญาติโยมเลย เออ เผลอๆไม่อยากจะคิดถึงความตายอีกต่างหากเพราะกลัวตาย เออปีหนึ่งไม่ ปีหนึ่งไม่รู้คิดถึงความตายกี่ครั้ง เออเดือนหนึ่งอันนี้พระพุทธเจ้าให้ระลึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก ทำไมพระพุทธเจ้าจึงให้ระลึกถึงความตายเพราะคนระลึกถึงความตายนะ เออมันทำงานสิ่งไหนก็ตามทำอะไรก็ตามคิดอะไรก็ตามทำอะไรก็ตามพูดอะไรก็ตาม เออจะไม่หลงเจ้าของไม่ลืมเจ้าของไม่พยองพองตนให้รู้จักประมาณตนอยู่ตลอด มีสติสัมปชัญญะอยู่กับตนเองตลอด เออไม่พยองพองตน <laughs> ไม่โอหังมังคโลหลวงปู่ล่า <coughs> หลวงปู่ล่าว่านะไม่โอหังมังคโลคล้ายๆไปไม่อวดดี ให้รู้จักเจ้าของอยู่เสมอ นี่แหละถ้าคน ระลึกถึงความ ตายของตนเองอยู่เสมอการทำสิ่งไหนก็ทำทำให้ดีอย่าให้ขาดตกบกพร่อง อย่างที่หลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อก็ได้ฝากบอกไว้เลยนะเรา จะฝากคุณงามความดี ฝากฝีมือไว้ในแผ่นดินเนี่ย เเราต้องคิดไว้ในใจอย่างนั้นเสมอประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน เราจะตั้งอยู่ในความไม่ประมาทประโยชน์ตนก็ ให้ก็ให้พร้อม รักษาศีลภาวนาประกอบคุณงามความดี อยู่ในศีลาจารวัตรเป็นพระที่ดีองค์หนึ่ง เราจะเป็นพระที่ดีองค์หนึ่งคิดดีทำดีพูดดีองค์หนึ่ง จากนั้นเราก็ ประโยชน์ท่านเราก็ช่วยเหลือ สิ่งไหนสาธารณประโยชน์ ที่พอจะช่วยเหลือได้ที่ไม่หนักหนาเอาช่วยไป ถ้าว่าสิ่งไหนที่มันหนักหนา สิ่งไหนที่มันเป็นพิษเป็นภัยเราก็รู้เออเป็นพิษเป็นภัยต้องระเวียงระวังจุดนี้ แต่สิ่งไหนก็ตาม ถ้าเราทำไปแล้วเนี่ย ในโลกวัฏสงสารมันมีมากมายหลายๆอย่าง สิ่งไหนก็ตาม ถ้าเราไม่มั่นใจ ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ต้องตั้งความสงสัยไว้ก่อน ตั้งความสงสัยคือ การตั้งความสงสัยไว้นะคือบ่อเกิดแห่งปัญญานะ ในหลักของพุทธศาสนา การตั้งความสงสัยไว้นะคือเป็นบ่อเกิดแห่งปัญญา ถ้าสิ่งไหนก็ตามแต่อย่าวิตกกังวลนะ ถ้าวิตกกังวลบัดนั้นก็ทุกข์ใจเป็นวิตกวิตกคนวิตกคนกังวลอะไรคิดจิตปิดจีปิดวิตกกังวลอะไรกันอันนั้นแปลว่า เป็นทุกข์อีกเหมือนกันนะ ให้ว่าตั้งความสงสัยเอ๊ะเรื่องนี้มันเป็นยังไงวะ เออมันน่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าหรือหรือมันถูกต้องไหมนี่ เนี่ยตั้งความสงสัยไว้ อันนี้แหละเป็นบ่อเกิดแห่งปัญญา ถ้ามันมันผิดพลาดใช่เราก็ได้คิดไว้อยู่นะในจุดนี้นะ มันมันมันไม่น่าจะเป็นอย่างนี้นะ นี่แหละแต่นี้เราก็ ถ้าเราได้คิดไว้ทุกอย่าง ถ้ามันผิดพลาดเราก็พร้อมที่จะแก้ไขได้นะมันไม่ผิดพลาดถลำถลายถลก จนเสียหายจนมาก แต่ถ้าว่าเราไม่ได้คิด ไม่ได้ตั้งความสงสัยไว้ก่อน ถ้ามันไปมันไปเลยนะลูกหลาน ไปจนกู่ไม่กลับเสียหายอย่างมากนะ อันนี้แหละ อันนี้ให้พวกเรา อยู่ในโลกวัฏสงสาร อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนมันจะจนใจเราเมื่อภายหลัง สิ่งเหล่านี้เราต้องคิดไว้อยู่เสมอคนโบราณเขาพูดไว้นะ เนี่ยอันนี้ก็เราก็ไม่ได้ให้คิดสงสัยไปหมด วิตกกังวลไปหมดไม่ไว้ใจคนทั้งหมด ไว้ใจบุคคลที่ควรไว้ใจ ไม่ ขนาดตัวเองก็ยังบางครั้ง คิดอย่างนี้อย่างนี้ขึ้นมามันก็ยังทะเลถลาย มันยังไว้ใจตนเองไม่ได้เราจะไปไว้ใจคนอื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนั้นนะ มันยากนะลูกหลานนะไว้ใจคนร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น ต้องแบ่งไว้ซะก่อน แบ่งไว้บ้าง มันมีอะไรขึ้นมาไหม อาจจะมีส่วนเสียหายไหม เราต้องตั้งความสงสัยไว้ก่อน อันนี้แหละ ถ้าเราตั้งความสงสัยไว้อย่างนั้น ถ้าผิดพลาดก็ไม่ผิด แก้แก้ไขได้ ถ้ามันผิดพลาดครั้งนี้ครั้งต่อไป เราก็ต้องแก้ไขได้เพราะอะไรเพราะ เรามีความเราตั้งความสงสัยไว้ ไว้อยู่นะ อันนี้ก็ เป็นแนวความคิดของหลวงพ่อเหมือนกันนะลูกหลานนะหลวงพ่อเนี่ยเอาหลักธรรมคำสอน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทำคำสอนของพระพุทธเจ้านะ จะเดินไปทางไหนจะทำยังไงต้องเปรียบเทียบ เปรียบเทียบ เอามาเปรียบเทียบมาเป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่างเป็นแบบฉบับ ในการดำเนินชีวิต <coughs> ในการเป็นอยู่ของพวกเราสรุปแล้วคือไม่ให้ตั้งอยู่ในความประมาทกระทั่ง ความแก่ความเจ็บความตาย จิตใจของเราไม่ให้ลุ่มหลงมัวเมากับโลกวัฏสงสาร ให้รู้ให้รู้เท่ารู้ทัน รู้รอบขอบชิด จะทำจิตใจอย่าลกจะยกระดับจิตใจยังไงจึงจะจะไม่มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ตามแนวแถวของพุทธะตามแนวแถวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านแนะแนวแนะนำสั่งสอนเอาไว้นะ เอาวันนี้ก็ หลวงพ่อให้แนวความคิด เพียงเท่านี้ก่อนตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนา พระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพรนะเสด็จนะลูกหลานทั้งหลายนะ สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาปาวาสิโต สัพพเว รมาติกันโต เน มุโต จตุวังภาวาสัพ ปิติโย วิวาชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเต ภาวัตวันตรายโย สุขี ยุโก ภาวะอภิวาทานาสีลิสานิจังวุฒาปจายโนจัต ตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุโดปราโดทีโร
วันนาโนปฏิภาณโน
สุขัสดาตเมธาวีสุขังตัวทิคาตติ อายุงรัตวาพลังวานังสุขันจาปฏิภาณโด ติขายุยาสวาโหติยาทายาตุปปัสสติติภวตุสัพพมังคลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สัมมามุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะ สดาโสทิ ภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา